เออ อ่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมเอง pugamer tv วันนี้มันจะมาเล่นเกม เพื่อนนะครับ โอเคนั่นไงนั่นคือเพื่อนเลยนี่ คือเพื่อน มึงไม่พูดเลยเหรอ
พูดอะไรอ่ะ
เร็ว เออแม่พูดแล้วครับคุณผู้ชม
เนี่ย มานี่เลยมานี่มานี่ลงมานี่ลงมาลงมา
เฮ้ยกูขึ้นไปก่อนเฮ้ยมึงอะเฮ้ยเออเพื่อนคนนี้แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวหน่อยเฮ้ย
หืม
แนะนำตัวหน่อย
ทำไมอ่ะ
แนะนำตัว
ที่บอสครับ
โอเคมีช่องไหมครับมีช่องไหมครับเออ โอ้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับไม่น่านิดหน่อยแล้วน่าจะเยอะเลยแหละ
รอด้วยดิ
โอเคนะครับข้างบ้านตุ้ยข้างบ้านเขาก็กำลังสร้างอนุสาวรีย์นะอนุสาวรีย์เป็นรูปหน้าผมอยู่นะครับไม่ต้องห่วง เอ้ยเป็นไงได้ยินเสียงไหม อ๋อเสียงอย่างดัง
รวยจัดเลยรวยจัดเลย
รูปหน้าผมนะครับเป็นรูปสลักโลโก้ชื่อช่องผมอะ ทำไมหรอ
ชื่อว่าอะไร
ชื่อคุรามิใช่ไหมเอ้ย pugamer tv คุรามินะ
ไปดีกว่า
เหมือนว่าจะลืมแนะนำตัวชื่อ pugamer tv คุรามิเออช่างแม่งเถอะ
อุ้ย
โอเค ถามว่าทำไมพวกเราเล่นคล่องกันจังเนาะก็ เล่นมาก่อนแล้วนะครับไม่ใช่หรอก
ผมไม่เล่นครับ
คลิปมันเสียคลิปมันเสียโอ้โห ไฟล์มันเสียครับ
ผมไม่ เคยเล่นครับ
เขาเคยเล่นนะเขาปากกับ ไม่ใช่ปากสิเขาเรียกว่าโม้ไปงั้นแหละ โคตรขี้โม้อ่ะดูอย่างผมสิไม่เคยโม้อะไรเลย จริงๆนะ
เดี๋ยวไม่เคยเนี่ย
เออ จริงเออคุณผู้ชมครับอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมค่อนข้างที่จะกากมากแล้ว
โอ้
เมื่อวานเล่น PUBG ไปกากชิบหายเลยโอ้ว้าว
กาก
ว้าว
ไอ้น้อง
น้องพามเนี่ย เออผมว่าเสียงผมน่าจะเบากว่าเสียงเพื่อนผมแล้วเนี่ย ลำบากลำบนซะเหลือเกินอ๋อไม่เปิดให้ โอเค คือเสียงผมเอาโทรศัพท์สองอัน
ไอ้น้อง
ผมต้องใช้โทรศัพท์สองอัน cast ไงเพราะผมไม่รู้วิธีใครรู้วิธีก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเป็นไงการแต่งตัวผมหน่วยสวัสดนี่หน่วยสวัสด
อ้าว
หน่วยสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมหน่วยสวัสดิ์ครับ ทำไมหยอทำไมหยอทำไมหยอ
สวัสดีหน้าหมา
เฮ้ยไอปากเสีย เดี๋ยวเฮ้อกูต้องลงคลิปยังไงเนี่ย มาใกล้ๆก่อน ไปเลยไปเลยไปเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมได้แท่นไม้อันเยอะเยอะใหญ่ใหญ่มากไปเลย เมื่อกี้ผมไม่รู้นะทำไมเพื่อนผมชอบโดดลงไปข้างล่างไม่รู้มันเป็นอะไร
โอ้เกิน
ลงไปข้างล่างไม่รู้มันเป็นอะไร
กระดูกหักเลย
เรื่องมึงไม่ได้ถาม
โอ้เกินเกินเกินนะเกินนะเกินนะเกินไปนะ
ไม่เกินยังไม่เกินเลยดูดียังน้อยอยู่เลยยังไม่เกินเฮ้ยมึงขวางทำไมเนี่ยเฮ้ย คืออาจจะหลุดคำหยาบกันบ่อยนะเพราะว่าพวกเราชินกันแล้วเนาะ ก็ใครอยากมาเล่นด้วยก็อย่าลืมนะจริงๆมันมี อยู่3คนนะทีมผมอะที่เล่นเกมเนี้ยแต่มีคนนึงมันติด Roblox มากมันก็เลยไม่มาเล่นเลย ใช่ปล่อยให้ผม2คนเล่นกันคนเดียวน้อยใจแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไอ้เหลืองๆนี้ออกไปก่อน โอเคโอเคดีดีทำดีทำดีไอ้หนุ่ม เสียงผมเบาแน่เลยอ่ะ ดัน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  ดัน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 ทุบอีกทุบอีกทุบทุบ ตูมทุบเลย ทุบเลย อ้าวใครเข้ามาน่ะ อ้าว แป๊บหนึ่งนะ
ใครเข้ามา
นี่ใช่เพื่อนผมงั้นเลย
เป็นน้องไอ้อ่ะออกไปแล้ว
โอเคครับผมเตะออกไปแล้ว1คนนะ เพื่อนผมมันเปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นลาสบิเลอร์ใช่ไหมวะอ่านถูกปะวะ
ไม่ได้เปลี่ยนเล่นเครื่องใหม่ครับตัวที
อ๋อ
เครื่องเก่ามันพังไปแล้วโดนหมาขี้ใส่พังเลย
อ๋อโอเคครับ แน่ ก็เอาออกหลบสักทีเลยกูเอาไปมั่ง เอามาอยู่ใกล้ๆมาเอาไอ้กระโถนนะเขาเรียกกระโถนป่าวะเขาเรียกว่าอะไร มาเอามาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆ ไง ย่า คือจริงๆด่านนี้
เอ้าโอเกิน
เนี่ย
เกินเกินนะเกินนะเกินนะ
จริงๆด่านนี้ผมก็ผ่านกันแล้วแหละแต่เพื่อนผมเอา ไปเลย ไปเลย
มีคนแกล้งผมอ่ะ
เดอะกันบอล ไปเลยกลมๆมันไปไหนของมันวะนะ โอเคนะครับ ก็จริงๆด่านนี้ผมก็ผ่านกันแล้วเนาะแต่แค่แบบ แป๊บนึงนะ ผมวิ่งชนไม่ใช่หรอกผมกำลังปิดไอ้นี่อยู่
ไปไหนอะไปไหนอะรถลากจิมี่
มาทางนี้ไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้
อยากเล่นด่าน อยากเล่นด่านน้ำอ่ะทุกคน
เพื่อนผมค่อนข้างที่เอาแต่ใจนะเอาแต่ใจมากๆเลยล่ะดูสิดูสิดูสิโอ้กูบูลลี่เพื่อน ไม่นะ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 
เฮ้ยกำลังติดตรงนี้วะ
แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมผมขอ ปิดหน้าจอ iPad ผมก่อน
แน่
โอเค อ่ะ ใครมันมาได้ไงเนี่ย
เกมมันจะปวดทำไมแล้ว
โอ้มันเล่นลำบากมากครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมต้องใช้โทรศัพท์2อัน ไม่ใช่โทรศัพท์หนึ่งเอา โหเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย โทรศัพท์อันเดียวนะแล้วจะพูดอะไร2รอบเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ยจะแบะ อ๋อ
ไม่ดูทางเดินดิแป๊บนึงช่วยก่อนเอ้ยขึ้นมา อย่าตกนะอย่าตกอย่าตก
หงอคงอ่ะจริงคนเนี้ย
แก่เท่า แก่ตักเลยดูดิแก่ตักเลย แก่เตอะ ดูท่าน่าติดตลกมากเลยนะเนี่ย นี่ดูของจริงนี่ของจริงถึงจะเรียกว่าหน่วยสวัสดแพนกวินนะทำไมหรอ
ร้อย หน่วยแสวง
หน่วยสวัสดสวัสด
หน่วยกะโหลก
เงียบไปดี เอ้า เอ้า เฮ้ยยา มันแตกได้ด้วยล่ะคุณผู้ชม อี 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 ว้า ที่ความจริงแล้วผมก็ผ่าน ได้ถึงด่านข้างหน้า แค่นี้แหละ โอเคครับตอนนี้เขาก็ได้ดำเนินการสร้างอนุสาวรีย์ธงชัยสมรภูมิใหม่แล้วนะครับ ไปเปิดสิ
เปิดประตู
เปิดประตู ต้องเอาแท่นเหลืองๆนี้ไปด้วย ให้หน่วยสวัสดนี่ให้หน่วยสวัสด
โดนสว่างก็จะตาย
ไม่ตายหรอกเว้ยหน่วยสวัสดมันมหาเทพ
ถึงน้อย
อ่ะ ไปเลย
เดี๋ยวให้ดึง
โอเค บอกเลยนะครับว่า ผมไม่เคยรังแกเพื่อนผมเลยนะ
ดูดีทุกคนตกอีกแล้วโอ้ จะปิด
เพื่อนผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยมันก็จับหางกระจังแกงกอง อาจจะมีคนถามว่าภาษาอะไรนะก็ผมเป็นคนพูดอย่างนี้อยู่แล้วเนาะว่าจะพูดภาษาที่เขาไม่ค่อยใช้กันเนาะ
มันไม่ไป
โอเค รีบมาละกันเด็กๆรถไฟบ๊อบกำลังจะไปแล้วนะ
เจ็บหรือยัง
โอเค แป๊บนึงใจเย็นๆ
อ้าว
เอ้ยกำแพงระเบิดแล้วกำแพงระเบิดกระเบิด เกอะเสร็จแล้วนะเด็กดีเด็กดี
อย่างไรไม่รู้เมื่อกี้นี้
ว้า เอ้า
ผมไม่หงอคง
ว่าไง ไอ้เท่า หยอกครับหยอก มาเลย คุณทำอะไร
ไม่ ผมมาชาย
ดูนะดูนะดูของจริงนะดูของจริงดูของจริงนะ ทำไมหรอ
เมื่อกี้ช่วยผมนะชาย
รีบมารีบมารีบมา
โอ้เกินพี่ชายไม่ช่วยผมอ่ะโอ้ไม่ไหวเลยนะ
ก็เองปล่อยไปแล้วน้องชายฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ยคลิป อ๋อเมื่อยคอนี่เมื่อยคอ
ไอ้ข้าขึ้นมา
เอ้ยขึ้นมาเร็ว
ดิ มันหันไปทางโน้นผมจะโดนยังไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนี่อย่างงี้อย่างงี้เออมาเร็วมาเร็วกุ๊ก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 ไก่ มาเลย
นั่น
ถ้าข้าโดดได้นะข้ามหาเทพแล้วดู
เป็นไง
มหาเทพโอไซดอน ทำอะไรของเจ้าอ่ะ
โอ้ยหนังตกเลย
เออเอา นี่ดูมหาเทพโอไซดอนนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเอานี่เกมมันปล่อยให้เองนะเกมมันปล่อยให้เองผมไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยเลยนะ ใครมันตกลงมาวะเนี่ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปดิไปดิ ก็ไปสิจะมาจับไหน เออ
ไอ้ยู
ไอ เอ้ย จะมาจับอ่ะพ่อเหรอ
ไอ้เย็นชาย
ปล่อยปล่อยปล่อย ไปด้วยไอ้ เอ้ยรอก่อนรอก่อนกำลังขึ้นกำลังไปกำลังไปปล่อย อดใจไว้อดใจไว้เอ็กจะเอียงครับเออตรงรอไปก่อนรอไปก่อนรอไปก่อนกำลังไปกำลังไป
กำลังเอียงอยู่กำลังเอียงอยู่เร็ว
เออกำลังไปกำลังไปกำลังไปแป๊บนึง
ไม่ไหวแล้วจะไปแล้ว
ลุกก่อน แป๊บนึงไอ้น้องพี่เอาปล่อยไปเลยกูตกละกูตกเป็นพันรอบไปเนี่ย
เร็วเธอยังอยู่
เกาะไว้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 หมุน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 มึงจะหมุนไปทางนั้น ทำไมอ่ะ โอ้โห ขำอร่อยจริงๆเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอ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 
เร็ว
กำลัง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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอแดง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 ขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้ว
โอเคขึ้นมาแล้วอ๋อโอเคโอเค
จอดตกไปได้เลย
วันนี้
เดี๋ยวฝั่งโน้นฝั่งโน้น
วันนี้กัน วันนี้กันอ้า
ฝั่งโน้น
เอาเว้ย
ตกไม่อยู่
เอา
ดอกคู่
เอา
เฮ้ย
ไอเรื่อง
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วไม่ต้องรอใคร
แจว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแดงไอแดง
ไม่เกาะไม่นั่นให้ผมเลยเหรอพี่ชาย เร็วเร็วจวง
ไปคู่เลยบ๊ายบายเหลือง ไอ้กูจะ ผมรอเพื่อนผมมันเนี่ย รีบไปเร็ว รีบไปก่อนเลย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 เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปพี่น้องมันจะเยอะ ก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะไปยาก มันจะไปยากอะไรวะ
ยากอะไรนะ
นี่ดู
ตกไป
คนจริง เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย แม่ง
เฮ้ย เฮ้ยโป
เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยนี่ขึ้นอย่างเงี้ยดูจับตาจับตูดดูนี่ไปเร็วเร็ว เฮ้ย
ไปดูสิ
โอเคแป๊บนึง
เร็ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว แม่งเอ้ย เอ้ยใครเรียกกูวะเฮ้ยอ้าว ไอ เชิบ หายไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนวะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันเดินตกเองจริงนะเมื่อกี้
ไม่ดูทาง
โอ้คุณผู้ชมดูดิเกมดูเกมดีโอ้
จุวิง จุวิง
เฮ้ย ผมมาจากเพนกวินนะคุณรู้จักหรือเปล่า ไปเลย ซุปเปอร์แมนดึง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 แม่งดึงไม่ออก ไปทางลับนะฮะอันนี้ผมคิดเองเลยมันมีทางลับ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เอามือเกาะนะครับ แล้วก็ไปเลยครับนี่อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับจริงๆโดดไปเลยก็ได้นะแต่ผมจะโดดไปทางนี้ก่อนเอ้ยควรอาจารย์อาจารย์ อ้าวอ้าว อ้าว สวัสดี เฮ้ยไปดึงมันให้มันตกมาดิ กูเอาจะพูด
ไป
ข้าเป็นซูเปอร์แมนข้าเป็นเจ้าของกิฟต์ใต้ดินของเพื่อนผมนะ เพื่อนผมรวยนะไม่ต้องห่วงจีบได้ครับเพื่อนผมโสด
จ้ะ ไอเหล็กมันหลุดลงมาอีกแล้ว เอ้ยเหล็กหลุด
เอ้ ยไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรล่ะ
เออเอา
ไอ้อะไร ยังไม่ทำอะไร
เมื่อกี้อะไรแหลมๆมันมาทิ่มตูดกูวะ
โง่ไปเมื่อกี้น่าจะยกไปโดนโทษโทษโทษ
เออไปเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้อะไรมันอยู่อะไรมันมาจิ้มเดี๋ยว
ห้องสนิท
เอ้า ทำไมสีแดงๆมันหลุดออกมา นี่คือความแรงระดับ ultimate ช้างดาวซูเปอร์แมน Lion Kick นะครับคุณผู้ชม
อุ้ย
โอ้เตะกระจกแตกไปเลยไงล้าวเฉยๆไม่แตกเลย
ไม่น่า
เอออีกรอบอีกรอบอีกรอบถอยหลัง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 
แค่ ที่หลบภัย
ไปเลย เออไปเลยอีกรอบอีกรอบ ยืนเรียงเป็นคลิปยืนเรียงเป็นคลิปโอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าทุยคลิปหน้า
บ๊ายบาย
เออ EP หน้า
ผม ไปครับผม
คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
เพิ่งสังเกตตัวมือเนี่ยเออบ๊ายบายครับเอออาจจะได้ยินเสียงเพื่อนผมเบาๆหน่อยเพราะว่าผมลืมไปเลยว่าอัดคลิปว่าไอ้นี่ ผมโทรคุยโทรศัพท์อีกอันหนึ่งโอเคนะครับก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายกันด้วยหน่อยปิดคลิป
บายบ๊ายบายครับผม